มาแล้ว นายก เปลี่ยนป้ายขาวทะเบียน 3 ขส 30 วันที่ 29 กันยายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวภารกิจตลอดทั้งวันนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังช่วงเช้าเวลา 8:45 น.นายกกล่าวปาฐกถาพิเศษ Next Chapter ประเทศไทยที่โรงแรมดิแอทินีโฮเทลแบงคอกเขตปทุมวันกรุงเทพก่อนที่เวลา 10:00 น.นายกเป็นประธานในพิธีเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 Satellite 1 Z1 แบบ Soft Opening ที่อาคาร Z1 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ จากนั้นนายกและคณะลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดภูเก็ตและพังงา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงเช้านายเศรษฐาเดินทางไปปาฐกถาพิเศษ Next Chapter ประเทศไทยที่โรงแรมดิแอทินีโฮเทลแบงคอกเขตปทุมวันกรุงเทพโดยใช้รถยนต์ Lexus M350h Executive และได้เปลี่ยนป้ายทะเบียนจากเดิมป้ายแดงหมายเลขทะเบียนท6506 กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นรถที่ใช้ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นป้ายขาวดำทะเบียน 3 ขส 30 กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าเลข 30 ดังกล่าวตรงกับเลขลำดับนายกรัฐมนตรีคนที่ 30